เข้ามาข้างในแล้วค่ะคาเฟ่ใหญ่นะที่พักเราเมื่อคืนเราอยู่ใกล้กับตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลมากแต่ทางเข้าก็คือเหมือนเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
เออ
ก็โอเคนะเหมือนว่าร่มมากร่มรื่นแล้วมีในส่วน indoor แล้วก็มี outdoor ตอนเย็นๆน่าจะ work มาก ที่นี่มีอาหารขายด้วยนะคะ วิวดีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูวิวเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะ ลมตึงมาก ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะจะเป็น outdoor ชอบคือเห็นวิวอันนี้จากใน Google ที่ search เนี่ยเขาจะเป็น ระเบียงยาวๆ ริมภูเขา อันนี้เลยดูดิ วิวดีมาก ชอบชอบส่วนนี้ก็จะมีนั่ง ข้างนอกแล้วก็มีข้างในตะกี้มีลูกค้าเยอะอยู่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไป วิวเขาดีมากเลยนะคะดูดิมันแบบมันโล่งมากเลยภูเขา แล้วนี่คือเรามาตอน บ่ายโมง <laughs> แดดเปรี้ยงเลยค่ะ สวยสวยสวย เดี๋ยวแวะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เฮียชิมกาแฟยัง
ยังครับ
อันนี้ อยู่สั่งอะไรนะ
คาเฟ่ลาเต้
คาเฟ่ลาเต้ แล้วก็มีอัลมอนด์เค้ก
อ่าใช่ครับอัลมอนด์คอฟฟี่
อะไรไม่รู้ <laughs> ส่วนของเราเป็นคาปูชิโน่นะคะบังเอิญว่าสั่งหวานน้อย หมด3รายการนี้ก็คือ360 บาท อันนี้จะเป็นส่วนด้านในแล้วนะคะ ก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปเหมือนกันนะ เก๋ดีนะคะมุมนี้ สวยเชียว อันนี้มีท่านหลอด น้องหมาและท่านหลอดน้องแมว <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านในของร้านพอดีมีลูกค้าเยอะนิดนึงเดี๋ยวจะพาเดินแป๊บๆเนี่ยค่ะจะมีโต๊ะนั่งอยู่ด้านในเยอะเชียว ตกแต่งไปด้วยต้นไม้ สีไม้ สีดำอ๋อมีน้องหมาด้วยที่นี่พาน้องหมามาได้นะคะถ้าใครมีน้องหมา มีตลับส่วนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ สวยเลยสวยดีสวยดี Please don't tell สวยค่ะใครผ่านมาเขาใหญ่ก็แนะนำนะคะที่นี่อีกที่หนึ่ง <laughs>